ครับผมสวัสดีครับผมครับมาแล้วครับชุดโปรโมชั่นครับผมสำหรับช่วงนี้ครับหาเงินยากครับผมมีชุดโปรโมชั่นสำหรับใครที่ใจรักในเสียงเพลงมาฝากครับผมครับ2ชุดนี้ครับส่งฟรีถึงหน้าบ้านราคาแค่ไม่กี่บาทครับมาชมกันชุดแรกคืออะไรครับผมชุดแรกราคา 11,900 บาทเท่านั้นส่งฟรีถึงหน้าบ้านฟังก็ผิดนะครับ 11,900 บาทเท่านั้นส่งฟรีถึงหน้าบ้านพร้อมด้วย Power Mix สไตล์ครบครับบลูทูธเอฟเฟกต์ EQ ครบจบใน mix ตัวเดียวครับเบสครับยังเป็นตัว band pass 15 นิ้ว 1 ใบให้ไปด้วยครับผมสำหรับเบสงานตู้ เป็นงานไม้อัดทั้งหมดครับรับรองว่าใช้แล้วทนทานแน่นอนครับเสียงกลางครับเป็นตัวใหม่ของเราครับ AB.1 ครับทำไมถึงเป็น AB.1 ครับผมครับการดีไซน์ตู้ครับอาจจะไม่เหมือนตู้ AB ครับจะดีไซน์เหมือนตู้มีระดับมากขึ้นครับผมครับข้างหลังครับเนี่ยครับ มีเพจ Speakon ครับ มีโลโก้อะไรครบทุกอย่างงานสีเป็นสีระเบิดทั้งหมดงานไม้แล้วก็เป็นไม้อัดทั้งหมดครับหน้าตะแกรงปั๊มทั้งหมดครับในตู้ 12 นิ้ว 1 ดอกและอีก 1 ดอกครับเป็นชุดที่คุ้มมากสำหรับชุด 11,900 บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านและใครยังไม่พอใจครับยังไม่จุใจสามารถเพิ่มเป็น2 2ได้ครับผมครับ 16,900 บาทเท่านั้นส่งฟรีถึงหน้าบ้านโอ้โหสุดยอดมากเบส15 นิ้ว 2 ใบครับผมครับกลาง 12 นิ้วอีก 2 ใบโอ้โหถือว่าเป็นชุดที่คุ้มมากและตอบโจทย์กับยุคนี้ครับผมครับไปทีนี้ครับไปทดสอบฟังเสียงกันว่าเป็นยังไงตัวนี้ครับผม
โอ้ยนางน้องนางตายแต่แท้หัวใจเป็นแผลยืนเสาเขาวังไปควงคู่ไม่เยยบ่เคยบอกสักคำไปก่อนหาหัวบ่ว่าจะคำจากใจดำระดังสีกาวาสนาละอายมันบ่ถึงจึงเสียเจ้าละให้เขาไปครองนะตาน้องและเสียคนคนทางลืมคนทางฝ่ายน้ำตาหน่อยน้ำแน่เจ้ายิ้มแย้มอายเป็นผู้ละโซเก็บระบบทางนั้น เอาบ่มองอายยังแค่น้องคือเอา น้องมีเขาอายยังมีเจ้าในใจเสมอ ก็แล้วแต่เจ้าสิเอาผู้ใดก็แล้วแต่เธอหมอลำทำใจมาสู่กับไผแข่งไฟยันเกอก็แล้วแต่อายตายเธอเลย มันสิทธิ์ของเธอจะเลือกเอา ใคร ก่อนยาวๆครับมา ทำใจได้
ครับเป็นไงครับฟังเสียงครับโอ้โหได้ทุกแนวครับตู้เบส band pass ครับผมครับคุมพลังความลึกความแน่นเราออกแบบเป็นพิเศษสำหรับตู้เบสตัวนี้ครับตู้กลางตัวใหม่ล่าสุดครับผม AB 12.1 โอ้โหถือว่าเท่มากรุ่นใหม่ออกแบบใหม่ฟังก์ชันสวยกว่าเดิมครับพร้อมด้วย12 นิ้ว 1 ดอกและอีก1ดอกในตู้ถือว่าคุ้มมากในตู้ก็มี network ในตัวแล้วนะครับผมครับพร้อมด้วยฟังก์ชัน mix ที่ฟังก์ชันครบทุกอย่างตอบโจทย์ใครที่เล่นไม่เป็นครับก็สามารถ control ผ่าน mix ได้เลยครับระบบ EQ ยังมีแบ่งมาแล้วครับผมสำหรับใครที่ชอบปรับ EQ ตัวนี้มีมาแล้วเอฟเฟกต์ใครที่ชอบร้องเพลงก็มีมาครับถือว่าครบจบในชุดเดียวครับชุดแรก1คูณ1 11,900 บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้าน2คูณ2ครับ 16,900 บาทส่งฟรีถึงบ้านโอ้โหคุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วครับผมครับ